สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกันย์นะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโรต์ทุกท่านด้วยนะครับ การเรียนนะครับ เรามาดูไพ่การเรียน การเรียนเป็นอย่างไร ชาวราศีกันย์ มาดูซิ มาดูซิ การเรียนเป็นอย่างไร โอเค ได้มาแล้วนะ สี่ใบ อ่า เมจิเชียน สามถ้วย Tower อ่ะ Hangman การเรียนของชาวราศีกันย์ ก็คือเป็นอย่างไร การเรียนของคุณเป็นอย่างไร Magician บ่งบอกว่าคุณรู้ คุณมีความสามารถ คุณเอาอยู่ มันเป็นเรื่องของการ connect การสื่อสาร เป็นเรื่องของการเรียนรู้ การเข้าใจ Magician คือผู้รู้ การเรียนตอนนี้คุณรู้แล้ว รู้บางสิ่งบางอย่าง มีโชคจากการเรียน การเรียนประสบความสำเร็จ keyword ประมาณนี้นะ แล้วคุณต้องพบเจอกับอะไร สามถ้วย การเฉลิมฉลอง แสดงว่าคุณกำลังจะเรียนจบการศึกษาเป็นไปได้ไหม แล้วมีการเฉลิมฉลอง การเรียนแสดงว่าชาวราศีกันย์ช่วงนี้คุณประสบความสำเร็จในการเรียน และที่ต้องพบเจอคือเรื่องของสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมที่มีการเฉลิมฉลองการกินเลี้ยง นะ Tower ควรทำอย่างไร อ่ามันอยู่ในตำแหน่งของควรทำอย่าง ให้ระวัง ให้ระวังของเรื่องอุบัติเหตุการเรียนนะถ้าคุณมีการไปเลี้ยงเลี้ยงฉลอง อะไรก็แล้วแต่อย่าดื่มหนักจนเกินไป The Tower มันมีเรื่องของอุบัติเหตุเข้ามาด้วยกระทันหันอุบัติเหตุเพราะว่ามันมีเรื่องของ Hangman เข้ามาจะส่งผลอย่างไรในอนาคตมันก็เรื่องของสุขภาพร่างกายเรื่องของปวดหัวเพราะฉะนั้นแน่นอนอยู่แล้วถ้าการเรียนที่ประสบความสำเร็จนะมันมักจะมีการเฉลิมฉลองเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นช่วงนี้นักเรียนนักศึกษาอย่ามัวแต่เพลินมัวเมา <laughs> อย่ามัวแต่กินเลี้ยงนะครับการเรียนช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังเบรกพักผ่อนมีความสุขหาความสุขให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยมันจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายหนึ่งและอันที่สองผมมองว่าถ้าคุณประสบความสำเร็จในการเรียนต่อไปเรื่องของการเข้าสังคมผมมองว่าคุณต้องมีการ นี่ไง The Tower ปรับตัว อันนี้เรื่องที่สองแล้วนะ ในสภาวะสังคมคุณเรียนมาอย่างหนักเรียนมาอย่างเหน็ดเหนื่อย นะคุณรู้แล้วว่าหลังจากการเรียนคุณต้องออกมาทำงานเพราะฉะนั้น สภาพสังคมคุณต้องเจอกับเรื่องอะไรบ้าง คุณต้องมีการ ปรับตัวไงเพราะว่าสังคมการทำงานส่วนใหญ่ทำงานเสร็จเลี้ยงฉลอง อันนี้เป็นต้นหรือสภาพสังคมเพื่อนร่วมงานเจ้านาย คนที่ให้การสนับสนุนเพราะว่าบางคนเรียนจบปุ๊บได้ทำงานปั๊บ นะ นะมีการสนับสนุนเป็นอย่างไรแต่ทีนี้ มันจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม The Tower ผมมองว่าเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ปรับเปลี่ยนสังคมใหม่ปรับเปลี่ยนความคิด mindset ปรับเปลี่ยนระบบชีวิตใหม่ ถ้าคุณจบมาในระบบการศึกษาที่ว่าตื่นเช้าไปเรียนเย็นกลับบ้าน ไม่ใช่อย่างนั้นละ คุณตื่นเช้าไปทำงานแต่คุณต้องเจอสภาพสังคมของการทำงานเนี่ย สามถ้วยคือการปรับตัวให้เข้ากับสภาวะสังคมใหม่ The Tower สิ่งต่างๆที่คุณทำมาพฤติกรรมต่างๆมันต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง นะครับมันจะส่งผลอย่างไรในอนาคต คุณต้องมีการปรับเปลี่ยน เขาเรียกว่าต้องละทิ้งบางสิ่งบางอย่างต้องมองมุมกลับเปลี่ยนมุมมองใหม่ อาจจะต้องมีการ ทิ้งบางอย่างเพื่อเริ่ม ทำใหม่เป็นต้น เช่น หนังสือหนังหาเรียนมาแล้วอาจจะบริจาคให้รุ่นน้องเสื้อผงเสื้อผ้าอาจจะไม่ใช้อาจจะเปลี่ยนจากยูนิฟอร์มชุดนักศึกษาเป็นชุดทำงานอย่างนี้เป็นต้นมันก็จะมีการละสละทิ้งเลิก นะทีนี้เพื่ออนาคตคุณก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน mindset ปรับเปลี่ยนมุมมองผมมองงี้นะชาวราศีกันย์นะผมมองว่าคุณ The Hangman เนี่ย ถ้าคุณมีการปรับเปลี่ยนมุมมองปรับเปลี่ยน mindset ไอเดียความคิดต่างๆมันจะส่งผลดีต่ออนาคตของคุณ แต่บางคนบางท่านอาจจะติดอยู่กับพฤติกรรมเดิมๆการใช้ชีวิตแบบเดิมๆซึ่งมันจะแตกต่างจาก คนทำงาน มันอาจจะเหนื่อยมากขึ้นลำบากใจมากขึ้นหรือต้องสู้พยายามมากขึ้นเพื่อการไต่เต้าระดับชั้นในการทำงาน เนี่ยนะครับการเรียนแต่การเรียนถือว่าคุณเป็นคนเก่งคุณคุณปรับตัวได้นะ คุณเป็นคนเก่งคุณมีสามารถมีความสามารถและคุณปรับตัวได้ แต่คุณก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเก่าสู่พฤติกรรมใหม่มีการเปลี่ยนมุมมองใหม่อย่างนี้เป็นต้น นะครับโอเคจบแล้วนะครับ การเรียนของชาวราศีกันย์นอกจากว่าเราจะเรียนในตำราแล้วเราเราต้องเรียนในเรื่องของชีวิตจริงด้วย นะในชีวิตจริงไม่มีที่ไหนสอนไม่มีมหาลัยที่ไหนสอนเรื่องของการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นราศีกันย์ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือแฮงแมนการปรับเปลี่ยนมุมมองอย่ายึดติดมองแบบเดิมๆมองมุมเก่าเราต้องมีการปรับตัวเข้ากับสภาวะของสังคมสิ่งแวดล้อม คนใหม่ๆกลุ่มคนใหม่ๆพฤติกรรมใหม่ๆที่ในห้องเรียนที่เราไม่เคยเจอ อย่างนี้เป็นต้นนะครับขอให้ ทุกคนประสบความสำเร็จในการเรียนและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ